ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องของการใช้ Classroom ร่วมกับ Excel นะครับ ในการตัดเกรด เรามาดูกันก่อนว่าสิ่งที่เกิดขึ้นใน Classroom กับ Excel นั้นมันมีปัญหา หรือมันมีข้อได้เปรียบเสียเปรียบอย่างไรนะครับ ตอนแรกนะครับเรามาดูนะครับ รูปแบบของไฟล์ Excel ที่เราเก็บคะแนนนะครับ ที่เราได้มาจากงานทะเบียนก็จะมีลักษณะแบบนี้นะครับ ก็มีรหัสลำดับนะครับ รหัสนิสิตแล้วก็อะไรก็ตามแต่ที่เป็นของงานทะเบียนนะครับ ชื่อนามสกุลของผู้เรียนนะครับ ตรงนี้ไฟล์ที่เราได้ส่วนใหญ่นะครับ ใบรายชื่อมันมักจะเป็นไฟล์ที่เป็นภาษาไทยนะครับ ที่นามสกุลภาษาไทยนะครับ ทีนี้มาดูปัญหาที่ผมเจอนะครับ ในส่วนของ Google Classroom นะครับ ที่แอดมินเขาได้เให้กับผู้เรียนรูปแบบของรายชื่อนะครับ มันจะเป็นคล้ายๆแบบนี้ที่ผมเปิดให้ดูจะเห็นว่ารูปแบบของมันคือมันจะเป็นภาษาอังกฤษนะครับโอเค บางที่ก็เป็นภาษาไทย แต่มันจะมีบางอย่างที่อาจจะเป็นความผิดพลาดของทางงานทะเบียนนะครับทำให้ข้อมูลมันไม่ค่อยเหมือนกันเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะเอาคะแนนมาใช้กับในไฟล์ Excel ของเราเลยเนี่ย มันจะได้ไหม username เนี่ยนะครับ มันจะเป็นอยู่ในรูปแบบของรหัสนิสิตแล้วก็ at sign แล้วก็ตามด้วยชื่อมหาวิทยาลัย แต่ว่า display name ก็คือชื่อของคนเนี่ยมันจะเป็นแบบเนี้ยคือบางทีชื่อก็เป็นภาษาอังกฤษ บางทีชื่อก็เป็นภาษาไทย บางทีก็มีคำว่านายนางนางสาวติดอยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งมันจะไม่ตรงกับในใบรายชื่อที่เราได้รับมา เพราะฉะนั้นวิธีการทำยังไงบ้างนะครับอ่ะเรามาเริ่มต้นดูกันก่อนนะครับ ขั้นที่หนึ่งนะครับ เราจะเอาคะแนนออกจาก Classroom ได้อย่างไร เอาคะแนนออกจาก Classroom นะครับ วิธีการก็มีดังนี้นะครับ อันนี้ผมมีตัวอย่างให้ดู เห็นว่าตรงนี้ผมมีข้อสอบที่ตอบแล้วนะครับ ผมก็ได้ทำการตรวจข้อสอบเรียบร้อยแล้ว หรือตรวจงานเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยตรงนี้สังเกตนะครับมันจะมีอยู่สามอันก็คือส่งแล้วมอบหมายแล้ว แล้วก็ให้คะแนนแล้วนะครับสามอันนี้แตกต่างกันอย่างไรแล้วช่องนี้มาจากไหนบางคนไม่มีนะครับ ช่องนี้นะครับมันจะมีเฉพาะคนที่เราได้ให้คะแนนและส่งคะแนนคืนให้กับผู้เรียนได้ทราบคะแนนแล้ว เราจึงจะเห็นว่ามันจะมีคอลัมน์ให้คะแนนแล้ว แต่ถ้างานไหนก็ตามแต่นะครับ ที่เรายังไม่ได้ให้คะแนนนะครับ มันอาจจะมีแค่ส่งแล้วมอบหมายแล้ว แต่จะไม่มีให้คะแนนแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นคำว่าให้คะแนนแล้วเนี่ยจะเห็นก็ต่อเมื่อเราตรวจเสร็จและส่งคืนคะแนนให้กับผู้เรียนเรียบร้อยแล้วเท่านั้น ผู้เรียนได้รับทราบว่าตัวเองได้คะแนนเท่าไหร่แล้วเท่านั้น ช่องนี้มันถึงจะมีเกิดขึ้นนะครับ โอเค ทีนี้ผมคลิกเข้าไปดูนะครับ ให้คะแนนแล้วนะ มันก็จะมีรายชื่อของผู้เรียนอยู่นะครับ รายชื่อของผู้เรียนอยู่นะครับ แล้วก็มีงานต่างๆ แล้วก็มีคะแนนที่เราได้ให้ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งตรงนี้แหละ ถ้าใครไม่ยอมคืนหรือไม่ส่งคืนคะแนนนะครับ ก็คือถ้าเราจะคืนคะแนนเนี่ยต้องกรอกข้อความกรอกคะแนนลงไปก่อนนะครับ แล้วก็ส่งคืนคะแนนให้กับผู้เรียน มันถึงจะมา ดาวน์โหลดได้ แต่ถ้าใครไม่ได้คืนคะแนนให้กับผู้เรียน คือผู้เรียนไม่รับทราบว่าตัวเองได้คะแนนเท่าไหร่เนี่ย ตรงนี้เราจะไม่สามารถดาวน์โหลดคะแนนมาไว้ได้ เพราะฉะนั้น ในระบบของ Google เนี่ยเขาต้องการให้ มันเกิดความแฟร์หรือความยุติธรรมเกิดขึ้นก็คือถ้าผู้สอนให้คะแนนเท่าไหร่ ก็ต้องแจ้งให้ผู้เรียนทราบด้วย ผู้สอนจึงจะมีสิทธิ์นำคะแนนนั้นไปใช้ แต่ถ้าท่านไม่แจ้งให้ผู้เรียนทราบ ตรงนี้ ก็ไม่สามารถโหลดมาใช้ได้ นะครับ ก็ต้องแจ้งให้ทราบล่วงหน้า ทีนี้เรามาลองดูวิธีการดาวน์โหลดนะครับ ในหน้านี้นะครับ เปิดมาหน้าไหนก็ได้ที่เป็น ข้อสอบที่เราให้คะแนนไปแล้วนะครับ ตรงนี้มันจะมีรูปเฟืองอยู่นะครับ ผมคลิกเข้าไป ในทั้งหมด สาม ตัวเลือกเนี่ยนะครับ ผม ผมขอเลือกตัวเลือกตัวเลือกนี้นะครับ มันจะเป็นการดาวน์โหลดคะแนนทีเดียวนะครับ ถ้าคัดลอกคะแนนทั้งหมดไปยัง Google Sheet จะเป็นการดาวน์โหลดคะแนนทีเดียว แต่ถ้าดาวน์โหลดทั้งหมดเป็น ซี เอส วี จะเป็นดาวน์โหลดลงไปในไฟล์ Excel ชนิดหนึ่งที่เป็น comma separate นะครับ ตรงนี้ผมทดลองแล้วนะครับ พวกที่เราตั้งชื่อข้อเป็นภาษาไทยแบบนี้นะครับ ตรงนี้จะอ่านไม่ออกจะมีปัญหาต้องมานั่งแก้โค้ดของตัวอักษรนะครับ ซึ่งผมว่ามันยุ่งยากกว่า นะ ส่วนดาวน์โหลดคะแนนเหล่านี้เป็น ซี เอส วี ก็เหมือนกัน แต่ว่ามันจะเอาเฉพาะข้อนี้ข้อเดียวมานะครับ ในที่นี้เนี่ย ผมขอเลือกคัดลอกทั้งหมดไปยัง Google Sheet ก่อนนะครับ อันนี้ผมทดลองแล้วว่ามันจะไม่มีปัญหากับ ภาษาไทย ตรงนี้ งานของผมมันจะเยอะแล้วก็จำนวนผู้เรียนจะเยอะนะครับ Google จะใช้เวลา generate สักพักหนึ่งนะครับ โอเค ตรงนี้เราจะเห็นว่ามันจะมีรายการเกิดขึ้นนะครับ เป็น Google Sheet นะครับ เอาละ ตรงนี้เราจะดาวน์โหลดคะแนนลงมาก่อนนะครับ ดาวน์โหลดมาเป็นไฟล์ Excel ก่อน ขั้นที่หนึ่งนะครับ ตรงนี้มันเป็น Google Sheet ใช่ไหมครับ ถ้าเราจะดาวน์โหลดก็ไปที่ไฟล์ แล้วก็ดาวน์โหลด แล้วก็เลือกเป็น Microsoft Excel นะครับ เลือกเป็น Microsoft Excel รอสักครู่มันจะดาวน์โหลดคะแนนมานะครับเอาละถ้าเราเปิดมาตรงนี้เราจะเห็นว่า ข้างบนนะครับ มันจะอ่านออกด้วยว่าข้อไหนเป็นข้อไหนชื่ออะไรนะครับ เราให้ไปวันที่เท่าไหร่แล้วก็คะแนนเท่าไหร่นะครับ โอเค ก่อนอื่นนะครับ เราจะ delete ส่วนที่เราไม่ต้องการก่อน เพราะว่างานทุกงานที่เรา ให้เด็กทำเนี่ย เราอาจจะไม่ได้ นำมาประมวลผลทั้งหมดทีเดียวนะครับ ในที่นี้ผมอาจจะ ค่อยๆทำก่อนในการเลือกมาทีละส่วนนะครับ คราวนี้ผมก็จะ delete ส่วนที่เราไม่ต้องการทิ้งไปก่อนนะครับ อันนี้ก็ตามใน Excel ปกตินะครับ แล้วก็จะ delete ไป ผมจะเหลืออยู่ สิบสอง ข้อที่ที่ผมสนใจ เราก็จะมาดูนะครับ เริ่มทดลองทำดูก่อนนะครับ โอเค ข้างบนจริงๆแล้วไม่ต้องสนใจก็ได้นะครับ เพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่าข้อไหนมันคืองานที่เท่าไหร่นะครับ สิ่งที่อยากให้ดูตรงนี้นะครับ ก็คือชื่อของคนเนี่ยมันเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็มีตัวเลขอะไรประหลาด หรือมีตัวหนังสือแปลกๆนะครับ ส่วนใบรายชื่อที่เราได้ใบรายชื่อที่เราได้ มันจะเป็นแบบนี้เป็นภาษาไทยเป็นเรียงตามนี้เลยลำดับที่หนึ่งรหัสกลุ่มหรืออะไรก็ตามแต่นะครับ แต่ว่ามันจะไม่ตรงกับของ Google Classroom ที่ทางทะเบียนเขาไปเจนไว้ให้กับนิสิตนะครับ เพราะฉะนั้นอะไรล่ะที่ตรงก็คือคอลัมน์นี้ครับ คอลัมน์นี้มันจะเป็นรหัสนิสิตนะครับ แล้วก็ assign ตามด้วยชื่อมหาวิทยาลัยนะครับ ท่านที่หนึ่งนะครับ ตรงชื่อเนี่ยไม่ต้องไปสนใจ เพราะว่ามันไม่ตรงอยู่แล้วกับในไฟล์ของเราถูกไหมครับ สิ่งที่เราต้องการก็คือตัวนี้ครับ รหัสนิสิตที่มันอยู่ในอยู่ในรูปแบบของอีเมล เราจะ copy ไปก่อน copy ไปแค่นี้นะครับ แล้วก็เอาไปวางไว้ในไฟล์ Excel อ่ะไว้อีกในชีตหนึ่งนะครับ สิ่งที่เราได้มาตอนนี้คือ ชื่อรหัสนิสิตกับตัวคะแนนแต่ละข้อนะครับ โอเค ผมจะทำยังไงถึงจะเอาอีเมลเนี้ยในรูปแบบของอีเมลเนี้ยมาเปลี่ยนเป็นรหัสนิสิตง่ายมากนะครับใน Excel เวอร์ชันใหม่ๆนะครับ ก่อนอื่นให้คุณพิมพ์นะครับ รหัสนิสิตเฉพาะตัวรหัสนะครับ โอเคนะครับ ตรงเนี้ยให้มันอยู่ในรูปของรหัสอย่างเดียวนะครับ แล้วทำยังไงต่อ ขั้นตอนต่อมาง่ายมากครับ ไปที่ Data มันจะมีเครื่องมืออยู่ชิ้นหนึ่งที่เป็นรูปคล้ายๆสายฟ้า ถ้าเราเอาเมาส์ไปชี้มันเขียนว่า Flash Fill เห็นไหมครับ Flash Fill เนี่ยเวลาทำงานก็คือต้องพิมพ์ให้มันดูก่อนครั้งหนึ่ง เสร็จแล้วผมก็เอาเคอร์เซอร์วางไว้ข้างล่างเมาส์ pointer วางไว้ข้างล่างนะครับ แล้วก็ไปคลิกที่ Flash Fill ได้เลยนะครับ เห็นไหมครับ มันจะมีรหัสนิสิตโผล่ขึ้นมา โดยการที่มันไปคัดลอกรูปแบบมาจากด้านซ้ายมือเนี่ยนะครับ ตรงกันทุกประการ หลังจากนั้นตรงนี้เราไม่ใช้แล้วครับ เราสามารถที่จะลบหรือไม่ลบก็ได้นะครับ เก็บไว้ก่อนก็ได้ สิ่งที่เราได้มาคือรหัสนะครับ แล้วก็คะแนนที่เกิดขึ้นนะครับ เรามาดูวิธีการนำคะแนนไปใส่ไว้ในชีตนี้ทำยังไงนะครับ โอ้อย่างนี้เราก็ต้องนั่ง Copy ทีละคนใช่ไหมอะไรเงี้ยนะครับ ก็ไม่ได้เสียเวลาขนาดนั้นนะครับ เราจะใช้คำสั่งที่เรียกว่า VLOOKUP คำสั่ง VLOOKUP นะครับ เราจะใช้คำสั่ง VLOOKUP ทำนี้นะครับ เท่ากับ VLOOKUP วงเล็บเปิดนะครับ lookup อะไรก็คือ lookup รหัสนิสิตใช่ไหมครับ คอมมา ต่อมาคือ table array นะครับ table array เนี่ยเราจะไปใช้วิธีการอย่างนี้คือไปที่ชีตสองนะครับ แล้วก็เลือกสิ่งที่เราต้องการจะนำมาใส่ก็คือเราต้องเลือกตัวรหัสที่มันอยู่ควบคู่กับคะแนนนะครับ เลือกไว้ทั้งสองคอลัมน์เลย แล้วก็คอมมาต่อมามันจะเป็นการบอกกับโปรแกรมว่าถ้าเจอแล้วเอาคอลัมน์ไหนไปใส่ ในที่นี้ถ้าเรามองนะครับ คะแนนจะอยู่ในคอลัมน์เอ้ยโทษทีรหัสนิสิตจะอยู่ในคอลัมน์ที่หนึ่งแล้วคะแนนจะอยู่ในคอลัมน์ที่สองเพราะฉะนั้นคอมมาเราต้องใส่เลขสองไว้นะครับ ต่อมาคือตรงเนี้ยมันจะถามหาว่าเราจะมองค่าในคอลัมน์ที่หนึ่งแบบ approximate ก็คือประมาณค่าหรือ exact match ก็คือต้องเท่ากันเป๊ะ ในที่นี้เราต้องเลือก exact match นะครับ เพราะว่ามันต้องรหัสตรงกันเท่านั้นเราถึงจะนำคะแนนมาใส่ ถ้ารหัสไม่ตรงก็ไม่สามารถที่จะใส่ได้ ก็ต้องเลือกตัวข้างล่าง false นะครับ แล้วก็วงเล็บปิด เห็นว่าตอนนี้เรามีเลขห้ามาแล้วนะครับ จริงๆ ตอนนี้เรา copy สูตรไปเลยก็ได้ แต่มันยังเกิดปัญหาอยู่นะครับ ถ้า copy สูตรเนี่ยเซลล์มันจะเลื่อน สิ่งที่เราต้องแก้ก็คือตัวนี้นะครับ ตรง บี หนึ่ง เนี่ยให้ไปใส่เครื่องหมาย dollar sign นะครับ ให้ไปใส่เครื่องหมาย dollar sign นะครับ แล้วก็ ซี หกสิบเจ็ด ก็เหมือนกัน ก็ต้องไปใส่เครื่องหมาย dollar sign คุมทั้งคอลัมน์ทั้งแถวนะครับ คุมทั้งคอลัมน์ทั้งแถว ตรงนี้เรื่องของการอ้างอิงเซลล์แบบ absolute นะครับ กับ relative ต้องไปศึกษาเพิ่มเติมนะครับ พอเวลาเรา enter ใช่ไหมครับ มันก็เป็นเลขห้าเหมือนเดิมนั่นแหละ แต่ข้อดีของการใส่เครื่องหมาย dollar sign คือเมื่อเรา copy ไป copy สูตรไปนะครับ ไปเรื่อยๆจนกระทั่งครบถึงคนสุดท้ายนะครับ มันก็จะไม่เลื่อนนะครับ ข้อมันจะไม่เลื่อนนะเช็คนิดนึงอ่าโอเค บางคนได้ศูนย์นะครับ บางคนอ่าส่วนใหญ่จะได้ห้าข้อนี้ บางคนได้สี่นะครับ ข้อนี้จะเป็นข้อข้อที่ง่ายก็จะได้คะแนนเยอะหน่อย ส่วนคนที่ขึ้นแบบนี้นะครับ คนที่ขึ้นแบบนี้ นั่นแปลว่าเขาไม่อยู่ในระบบ Classroom ของเรานะครับ มันก็จะมีรายชื่อที่เราได้จากทะเบียนเนี่ยนะครับ กับปัญหาคือนิสิตบางคนไม่ได้ไม่ได้เข้าในระบบ Classroom อาจจะมีชื่อจากการจ่ายเงินหรืออะไรก็ตามแต่นะครับ แต่ตอนที่มาเรียนไม่ได้มา เพราะนั้นในระบบ Classroom ก็จะไม่มีชื่อเขาไม่มีรหัสนิสิตเขานะครับ เพราะฉะนั้นพวกนี้เราก็จะไม่ได้เจอหน้าเขาอยู่แล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวผมลองอีกคอลัมน์หนึ่งนะครับ งานที่สอง งานที่สองผมจะเอามาจากข้อสองนี้นะครับ ผมจะใช้คำสั่ง v lookup เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ lookup รหัสถูกไหมครับ เสร็จแล้ว ผมไปเอามาตั้งแต่ตรงนี้เลยนะครับไปถึงข้อที่สองเนี่ยนะฮะ ผมก็ คอมมา คำถามต่อมาคือเราต้องเอาคอลัมน์ไหน ผมจะเอาคอลัมน์ที่สามนะครับ คอมมาต่อมาคือค่าต้องเป็น false นะครับ ก็คือ F A R S E นะครับ เพื่อที่จะได้ตรงเท่านั้นไม่ใช่ค่าประมาณนะครับ ตรงนี้เราก็จะได้ คะแนนเป็นข้อที่เลขสี่นะครับสำหรับนายคนนี้สำหรับนางสาวคนนี้ นะ ตรงนี้เราต้องทำเหมือนเดิมนะครับ คือไป ใส่เครื่องหมาย dollar sign ให้มันนะครับเครื่องหมาย dollar sign ให้ ให้กับทั้งตัว แถวและคอลัมน์นะครับ แล้วเราก็ copy ดูนะครับ copy สูตรดู copy ไปจนเสร็จนะครับ ข้อนี้จะยากหน่อยก็จะมีคะแนนหลากหลายคะแนนนะครับ โอเค ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับคนที่คุณครูที่ใช้ Google Classroom ในการทำงาน นะครับ สำหรับหัวข้อนี้ก็ สิ่งที่เราได้นะครับ ขอสรุปก่อนนะครับ ก็คือ ปัญหาของ Google Classroom นะครับ ก็คือชื่อหรือนามสกุลหรือรหัสอะไรก็ตามแต่นะครับ มันมักจะไม่ค่อยตรงกับในใบ ใบรายชื่อที่เราได้รับมาจากงานทะเบียนนะครับ ดังนั้นเราก็เลยต้องประยุกต์เพื่อที่จะทำให้มันเข้ากันนะครับ ส่วนมากสิ่งที่มันจะเข้ากันนะครับ ทุกแทบทุกมหาวิทยาลัยก็คือ username ของอ ที่จะใช้ Google Suite เนี่ยนะครับ มันจะอยู่ในรูปแบบของรหัสนิสิตแล้วก็ at sign ตามด้วยชื่อมหาวิทยาลัยใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้าเรามีรหัสที่ตรงกันแล้วเนี่ย มันจะง่ายนะครับ มันจะง่าย แต่ถ้าของใครให้มาเป็น ชื่อเนี่ยจะค่อนข้างลำบากนะครับ ก็เอาเป็นว่า ถ้าของใครเป็นชื่อเนี่ยก็ต้องไปขอใบรายชื่อที่ทางงานทะเบียนเนี่ยเขา เขาเจนให้เด็กนะครับเขาเจนให้นิสิต นะส่วนที่สองคือการแปลงไอ้ที่มันอยู่ในรูปแบบของอีเมลเนี่ยนะครับ รหัสนิสิต at sign ชื่อมหาวิทยาลัยเนี่ย ผมใช้คำสั่ง flash fill เพราะเป็นคำสั่งที่ค่อนข้างจะรวดเร็ว นะครับ แล้วสุดท้ายคือใช้คำสั่ง VLOOKUP เพื่อที่จะนำคะแนน มาจาก Google Google Classroom เนี่ยนะครับ มาใส่ในใบรายชื่อที่เป็น Excel ของเรา